Messenger ของเราอยู่ๆก็ส่งข้อความไม่ไป กดพิมพ์ไม่ได้ เป็นแบบนี้จะแก้ปัญหานี้ยังไง มาดูคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาที่ Messenger ของเราส่งข้อความไม่ไป กดพิมพ์ไม่ได้นะคะทำยังไงก็แก้ไม่ได้ ลบแอป แล้วติดตั้งใหม่เนี่ยปัญหานี้ก็ยังไม่หายนะคะ ซึ่งวิธีที่น้ำจะพาทุกคนไปทำเนี่ยบอกเลยว่าง่ายๆเนาะ อันดับแรกนะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปที่การตั้งค่า ของเราก่อน เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ทุกเครื่องมีการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาต เลื่อนหาคำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาตนี่นะคะทุกคน หรือของบางคนของบางเครื่องอาจจะขึ้นแค่ว่าแอปพลิเคชันนะคะ อาจจะมี อาจจะไม่มีคำว่าการอนุญาตมาเนาะ มันอันเดียวกันนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย หลังจากที่กดเข้ามานะคะ เครื่องของน้ำมันจะมีให้กดต่ออีกก็คือ ให้เลือกไปที่ตัวจัดการแอป จากนั้นนะคะเข้ามาหน้านี้ให้ทุกคนเนี่ยหา Messenger ค่ะ Messenger ของเราอยู่ไหนเอ่ย อ่า เจอแล้ว ถ้าเจอแล้วนะคะ ให้ทำการกดแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นกดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง และก็กดไปที่ล้างข้อมูล ล้างเลยนะคะ ล้างข้อมูลไปเลย ถ้าล้างข้อมูลแล้วนะคะ ล้างไม่หาย อ่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ลองอืมแจ้งปัญหานี้ไปทาง Messenger นะคะ เดี๋ยววิธีนั้นค่อยมา ดูในคลิปถัดไปเนาะ แต่แต่ในคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองล้างข้อมูลกันก่อนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ